สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 17 สิงหาคม 2567 นะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันได้เลย เดี๋ยวท้ายๆคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะว่าให้ทำสังเกตยังไงเนาะพี่น้อง ทุกคนเราไปดูวันที่ 16 สิงหาก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ 16 นะคะทุกคนใจให้เด่นเฉพาะกิจ 8 และ 7 นะคะ มา 3 9 7 6 6พี่น้องเด่นแยกมานะคะทุกคนมา 7 คู่ด้านบนไม่มา มัดรวมมา 6 มาเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนค่ะ 66 เนาะค่ะ กาชาติจะให้ 3 และ 2 มา 7 5 2 0 0 นะคะ เด่นแยกมา 0 คู่ด้านบนมา 2 5 5 2 วันนี้คู่ตัวเจาะไม่มานะคะ ทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุด มาเบิ้ล 0 0 นะคะ ทุกคนมาเลขเบิ้ลจริงๆนะคะ แต่ไม่มาเลขเบิ้ลประจำวันเนาะพี่น้อง พิเศษใจให้ 3 และ 2 หลุดนะคะ มา 9 4 5 4 6 นะคะ คู่ด้านบนมา 4 5 5 4 4 6 6 4 มา มัดรวมนะคะ คู่ตัวเจาะมัดรวมก็คือ 4 6 6 4 นะคะ ปกติใจให้ 0 และ 9 มา 3 2 7 0 7 เด่นแยกมา 0 มัดรวมหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ คู่ด้านบนมา 2 7 7 2 มือนี้บ่สัมพันธ์กันปานใดพี่น้อง VIP ใจให้ 2 และ 1 นะคะ มา 9 9 1 4 9 เด่นมา 1 นะคะ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมา 1 นะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลขเด่นกับประจำวันกับมัดรวมก็ปะปายนะคะ ทุกคน พอเด่นแยกก็เข้าปะปายนะคะ คู่ด้านบนมา 4994 เนาะพี่น้อง เอาไปรุ่นต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่ 17 วันที่ 17 ถ้าชอบใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ทุกคนแอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมาต่อนะคะ วันที่ 16 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 17 ใจผลการออกรางวัลวันที่ 14 มานะคะ ขอโทษขออภัย นอยปกติ 2327 นอยพิเศษ 0945 นอย VIP 4991 นะคะทุกคนเอามาบวกกันพี่น้อง2บวก3บวก2บวก7บวก9บวก4บวก5บวก4บวก9บวก9บวก1ได้55 55ลบ1เหลือ54บวก1ได้56นะคะทุกคนนี่คือผลลบและผลบวกที่จะมาหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม คู่ด้านบนนี้ FC ทุกท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะนะคะทุกคนว่า ตัวเจาะตัวเด่นจะมีทั้งหมดนอยละ2ตัวแล้วก็ ตัวเจาะจะมี นอยละ6คู่ นะคะทุกท่าน แต่ว่ามัดรวมก็มี6คู่ทั้ง5นอยเลยนะคะแล้วแต่ทุกท่านจะชอบเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะใครอยากได้3ตัว541ถึง549 551ถึง559 561ถึง569นะคะทุกท่านมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่คือผลลบและผลบวกที่จะมาหาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชมนะคะ4 5 6มาจากไหนก็คือตัวท้ายนะคะ4 5 6มาดูค่ะ41ถึง49 41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59 51 52 53 54 55 6 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 6 67 68 69นะคะทุกท่าน41ถึง49นะคะใจมัก41พี่น้อง42 43 47 49 51ถึง59 52 57 59นะคะคู่54 556คือผู้ผล ตัวกลับของผลรวมแล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะ61ถึง69เจมัก61พี่น้อง63 67 68 69นะคะทีนี้มาดูค่ะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนเด่นอยู่ที่8และ7กาชาด3และ2พิเศษ7และ6ปกติ1และ0 VIP 8และ7นะคะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะและหน่วย VIP มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้าท่านไม่ชอบเบิ้ลในตัว8877ก็ดูเลขเบิ้ลประจำวันหรือเบิ้ลด้านบนได้เลยแล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้องหรือว่ามีเลขเบิ้ลในใจก็สามารถใช้ได้นะคะทีนี้มาดูตัวเจาะ2นอยนี้ใจจะบอกพร้อมกันนะคะนอยเฉพาะกิจกับนอย VIP 8และ7เป็น47 57 67 48 58 68นะคะทุกท่าน กาชาด3และ2 4 2 5 2 6 2 4 3 5 3 6 3พิเศษ7และ6 4 6 5 6 6 6 4 7 5 7 6 7นะคะ ปกติ1และ0 4 1 5 1 6 1นะคะส่วน0ประจำวัน เสาร์นะคะสามารถใช้ได้ทั้งวันเด้อพี่น้อง0ประจำวันเสาร์ก็คือ0770 02 20 0 1 1 0นะคะพี่น้องแล้วแต่เสียวไปใส่พี่น้องค่ะใส่ได้เบิดมือเบิดคำนะคะ VIP 8และ7เหมือนกันใจพูดไปแล้วนะคะเหมือนกับนอยเฉพาะกิจเนาะพี่น้อง ทีนี้นะคะ FC เรามาดูมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อย ประจำวันที่17อยู่ที่เลข2และเลข0นะคะ มัดรวมนี้ ทำไมถึงมีมัดรวมให้เผื่อท่านไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถใช้มัดรวมได้นะคะถ้าว่ามันหลายตัวนะคะ มัดรวมของเราจะมีทั้งหมด6คู่นะคะทุกคนไม่ถึง6เนาะพี่น้องวันนี้ไม่มี0นะคะ ก็คือ42 52 62นะคะทุกท่าน0ประจำวัน เสาร์0770 0220 0110นะคะทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC ทำยังไงนะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่ก่อนนะคะ ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้ FC จับเด่นแยกใส่มัดรวมจะทำให้ดูหนึ่งน้อยน้อยต่อไป FC ทุกท่านทำเองนะคะเช่นน้อยเฉพาะกิจ8และ7มัดรวม2และ0เป็น 8 7 7 8 8 2 2 8 8 0 0 8อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะ7กับ2นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน เรามาดูค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะถ้าสมมติว่านอยเริ่มหลุดนอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษเริ่มหลุดหมดเลยไม่เข้าเลยตั้งแต่นอยแรกนอย2มาให้ FC ทุกท่านหยุดแล้วก็มาดูที่มัดรวมหรือเลขเด่นประจำวัน นะคะมัดรวมไหลให้ตามมัดรวมเลขเด่นประจำวันไหลให้ตามเลขเด่นประจำวัน นะคะทุกคนถามว่านอยปกติและนอย VIP มีสิทธิ์เข้าไหม มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันแต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นมากกว่าสิทธิ์เข้าเนาะพี่น้องทำไมเหรอคะเพราะว่า ภาษาอีสานก็คือหมายความว่ามันแหกพอดีแล้วนะพี่น้องมันต่อไปมันก็เข้ายากนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่17สิงหาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชควันหมานสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ